สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวราศีมิถุน หรือคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีมิถุนทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว กับผมนายจันเจ้าเช่นเคยครับ เดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับชาวมิถุน เป็นเดือนที่มีทั้งแสงและเงาผสมกันอย่างน่าสนใจ บางคนอาจยังรู้สึกเหมือนอยู่ในช่วงทางแยก แต่ข่าวดีคือ แสงของความหวังเริ่มกลับมาแล้วครับ ไพ่ใบแรก The Moon บอกถึงพลังงานของความไม่ชัดเจน ความลังเล หรือแม้แต่ความกลัวที่อยู่ในใจ เดือนนี้คุณอาจจะมีบางอย่างที่ยังไม่แน่ใจ ไม่รู้จะเดินทางไหนต่อดี แต่ The Moon ก็ยังมีอีกด้านหนึ่งครับ คือการเตือนให้คุณเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง บางครั้งสิ่งที่เรารู้สึกจากข้างใน มันแม่นกว่าความคิดในหัวเสมอ ต่อมาไพ่สี่เหรียญในตำแหน่งสภาวะรอบข้าง เป็นพลังการปกป้องตัวเอง คุณอาจกำลังระมัดระวังทุกอย่าง ทั้งเรื่องเงิน เรื่องหัวใจ หรือแม้แต่การเปิดใจให้ใครบางคน มันไม่ผิดเลยครับ แต่ท่านแน่นเกินไป มันจะทำให้คุณเหนื่อย เดือนนี้อาจต้องลองผ่อนคลายบ้าง เชื่อใจโลกอีกนิด ไพ่ราชาไม้เท้าอยู่ในตำแหน่งเหนือคุณ นี่คือพลังแห่งการควบคุม และการเป็นผู้นำ คุณอาจจะได้เจอหัวหน้าดีๆ หรือได้รับโอกาสให้เป็นผู้นำในสิ่งที่คุณทำอยู่ ราชาไม้เท้า เตือนว่า อย่ากลัวที่จะก้าวขึ้นมาข้างหน้า คุณพร้อมกว่าที่คิด และมีคนคอยสนับสนุนอยู่ครับ ไพ่ Strength ในตำแหน่งอดีตที่เพิ่งผ่านมา บอกได้เลยว่าคุณผ่านเรื่องที่ต้องใช้ใจแข็งมากๆ บางเรื่องอาจบาดลึก แต่คุณก็ยังยืนอยู่ได้ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้คุณแข็งแกร่งกว่าที่เคย ในรากฐานของดวงมีไพ่ห้าดาบ บ่งบอกถึงความขัดแย้งในอดีต อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกแพ้ รู้สึกเสียใจ แต่ความจริงคือ คุณได้เรียนรู้สิ่งสำคัญจากมัน และตอนนี้คุณพร้อมที่จะไม่เดินซ้ำรอยเดิมอีกต่อไป อนาคตอันใกล้ ไพ่เก้าเหรียญ ถือเป็นพลังแห่งความสำเร็จด้วยตัวเอง เดือนนี้คุณจะเริ่มรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่สร้างไว้ บางคนอาจได้รับรางวัล เห็นผลของงาน หรืออย่างน้อยก็ได้กลับมารู้สึกว่า ฉันเก่งพอแล้ว ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกแล้วครับ ไพ่เก้าไม้เท้าในตำแหน่งอุปสรรค เตือนว่าเดือนนี้คุณอาจเหนื่อยหน่อย เหมือนเดินทางไกลแล้วเริ่มลังเลว่าจะไปต่อไหม แต่เชื่อผมนะครับ เหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น อย่าเพิ่งถอย เพราะสิ่งที่คุณรอมันอยู่ไม่ไกลเลย ต่อมาสองถ้วยในตำแหน่งตัวช่วย นี่คือพลังงานของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก เพื่อนสนิท หรือคนใกล้ชิด เดือนนี้คุณจะได้รับกำลังใจจากใครบางคน เป็นความเข้าใจ ความรัก ความห่วงใยที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจคุณ ไพ่เดอะสตาร์ในตำแหน่งจิตใต้สำนึก เป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่ไม่เคยดับ ถึงแม้ภายนอกคุณอาจดูนิ่ง ๆ แต่ในใจลึกๆ คุณยังเชื่อว่าสิ่งดีจะเกิด และจักรวาลก็กำลังตอบสนองพลังศรัทธาของคุณอยู่ครับ และสุดท้ายไพ่ The Hermit ไพ่ใบนี้คือภาพรวมของเดือนพฤศจิกายนครับ เดือนนี้คุณจะได้เวลาพักใจ ได้อยู่กับตัวเอง เพื่อทบทวนว่า อะไรคือสิ่งที่ฉันต้องการจริง ๆ คุณอาจใช้เวลาอยู่เงียบๆมากขึ้น แต่ช่วงเวลานี้จะทำให้คุณรู้จักตัวเองลึกขึ้น และพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่อย่างสง่างาม โดยภาพรวมแล้ว เดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวราศีมิถุนกำลังอยู่ในเส้นทางของการค้นหาความหมายในชีวิต มันอาจไม่ใช่เดือนที่หวือหวา แต่เป็นเดือนที่ทำให้คุณเติบโตจากภายใน คุณจะได้ความชัดเจน ได้พลัง และได้ความสงบ จงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง อย่ากลัวเงาในใจ เพราะแสงดาวกำลังรอให้คุณก้าวผ่านมัน และสุดท้ายนี้ อย่าลืมครับ โอกาสดีๆ มักจะมาหาคนที่พร้อมจะเปิดใจเสมอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นายจันเจ้า จะได้ส่งพลังดีๆ แบบนี้ให้ทุกคนในเดือนต่อไปครับ ขอให้ราศีมิถุนมีเดือนพฤศจิกายนที่อ่อนโยน และได้เจอกับคำตอบที่หัวใจของคุณรอคอยนะครับ